สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้มาพร้อมกับเลขทะเบียนสวยๆนะคะ ทุกท่านเป็นป้ายประมูลนะคะ สวยงามเลยค่ะ ให้พร้อมป้ายไปเลยนะคะ รถคันนี้ 198,000 บาท เชฟโคโลราโดนะคะ เชฟโคโลราโดนะคะ เชฟโรเลตนะคะทุกท่าน 2,500 ซีซีค่ะ รถปี 2012 นะคะ รถเจ้าของเดียวค่ะ มาพร้อมกับป้ายประมูลสวยๆนะคะ เครื่องดีช่วงล่างแน่นล้อสำหรับการบรรทุกพร้อมเลยนะคะ เสริมแหนบมาเรียบร้อยค่ะ พร้อมกับติดตั้งคอกเรทนะคะ ลงเล่มให้เรียบร้อยทั้งคันค่ะ สีสันสวยบางๆทั้งคัน ภายในค่ะดูดีนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทุกจุด แอร์เย็น เพลงมีฟัง มีกุญแจรีโมทครบ 2 ดอก เลขทะเบียน สวย ภาษีปี 67 รถสภาพพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจคันนี้ไปดูรถกันได้ที่จังหวัดแพร่ค่ะ 198,000 บาท ติดต่อโดยตรงเพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมรถนะคะ ติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ แอดมินเพียงแนะนำให้ชมนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ